สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเสี่ยงโชคนะคะ
โชคดีได้จักรยานกลับไปแน่นอน
เราจะเอาจักรยานนะคะ ไป นี่
มากับป้าไปมา
เราจะมา
นะครับ
ให้หลานนะคะเสี่ยงดวงนะคะ
ร่วมทำบุญร่วมโชคด้วยกันได้ไหมนี่
ว่าจะเอาจักรยานไหมหรือจะเอาอะไรนะคะ ไปลูกไป
คนจะสแกนโอ้ยรอบหน้าเดี๋ยวครับบอกท่านมหาว่าต้องมีสแกนด้วยนะ ต้องมีบัตรสแกนด้วยนะครับรอบหน้าปีหน้านะครับฟ้าใหม่
มามามา
ต้องทำแบบสแกนนะครับเดี๋ยวนี้เขางดใช้เงินสดกันแล้วในส่วนหนึ่งท่านมหาเนาะต้องมีแบบสแกนด้วยเขาว่านะครับ
ได้
โอเคท่านมหาบอกว่าโอเคนะครับปีหน้า
มาตักเร็วๆลูกมาตักเร็วๆ
มีแบบสแกนนะครับ ใช้ได้หมดนะครับเข้าวัดเข้า
เราจะได้อะไรเนาะ
นั่นเหมือนกัน
เอามาตักดู
เนาะ มาครับมาครับ
เอาจักรยานเด้ออีหล่าเด้อ
สาวโชคของเรา เหลืออีกเยอะนะครับ คุณพี่ลงมานะครับรอท่านอยู่นี่
ขลนขลนเอา
พัดลมเนี่ย
รางวัลใหญ่ๆ
มีหรือยังที่บ้านมีกี่ตัวแล้ว
เออ
รออยู่รออยู่มา เอาไปสองสามนะครับอากาศร้อน
เอาให้มันยืนตักให้มันยืนตักไหม
อากาศร้อน
เอ อให้มันยืนตักเลย
อากาศร้อนเราต้องหาพัดลมสักตัวหนึ่ง เนาะ พัดลมไม่ได้ก็เอาหมอนกลับไปก็ยังดี กระติกน้ำไว้แช่นะครับน้ำแข็ง ยังรออยู่นะครับเยอะแยะมากมายเลย
เอาขึ้นมาลูกเอาขึ้นมา เอาขึ้นมา
อย่างน้อยไม่มีอะไรก็มีหมอนกลับไปนะครับเนาะ มีหมอนด้วย
เออได้แล้ว3 ใบ4 ใบแล้ว
กระติกน้ำอะไรนะครับ ใช้ได้หมดตอนนี้ ไม่มีว่าเป็นศูนย์นะครับ
แมน จ้า ตัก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 
น้อยๆนี่ก็ <laughs> ตักเลยเนาะ
มาเด้อครับมาเด้อ
โอ้
กล้าไม้ก็ดี
ตักได้แล้วนะ5ใบนะคะรอลุ้นนะคะ
ถือว่าเป็นการต่อยอดนะครับปลูกแล้วมี ผลได้
โอ้ อุตส่าห์ จะหมดแล้วนะคะจะหมดแล้วนะคะ ของ แม่ดานะคะ ของแม่ดาได้ต้นพริกนะคะนี่ต้นพริก แล้วก็ว้าย ดอกแค
ได้ยังพันไม้ได้ยัง
มะละกอ
สาพาโชคของเรา
โอ้
อีกเลยนะอีกรอบสองรอบ
โอ้โห โอ้จะหมดแล้วจะหมดแล้วมะละกออุ้ยพริกสวยนะ โอ้ หาทางเข้าไม่ได้เลย นี่นะคะรางวัลนะคะ
ดวง
ได้อะไรได้ผ้าขนหนู
ดีนะครับบอกแล้วดวงดีขอให้รวยนะครับพี่ยางนะ
ได้ถาดนะคะ โอ้
รวยหมดนะครับวันนี้โชคดีทั้งนั้นนะครับ
ย ได้แชมพูบ่สระผมบ่
เหลืออย่างเดียวอย่าขี้เหนียวนะครับล้วงออกมาในกระเป๋าเนี่ย
ไปไป เออ ไป
ได้มาร่วมทำบุญ
เอาคือมันเอาที่แม่ไม่ได้เมื่อไรเอามันนั่งหน้าแม่
นะครับได้นำสิ่งของมาบริจาคให้กับ
นี่แม่ไม่ได้เมื่อไร
บ้านมัดฉาของเรานะครับ
เออ ไปนั่งหน้าลูกไปนั่งหน้าไป
ไม่ว่าจะเป็นรางวัลเล็กรางวัลใหญ่
ขอบคุณนะครับ
สิ่งที่ท่านเห็นนี่คือได้จาก
มาครับมา ช่วยกันนะครับมัจฉาพาโชคของเรา กำลังคึกคืนอยู่กินอิ่มหรือยังครับอิ่มแล้วเนาะ โอ้โหต้นไม้ต้นกามีหมดเลยตอนนี้ ถือว่าโรงทานของเรามีทุกสิ่งที่เลือกสรรนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่บ้านเรานะครับนะ เรื่องทำบุญเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับบ้านกกตูม
กลับแล้ว
ถือว่า
สวยแท้
อยู่ดีมีแห้งเนาะสวยเหมือนเดิมเนาะอันนี้บ้านลูกสาวนะ
ไว้หลานพัดลุยหอด
อ๋อ
เขาหดน้ำนะ
อ๋อ
คุณเนะคุณดู
ทางนี้เป็นโรงทานส้มตำนะคะโอ้ยหอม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  นี่ดูแถวนะคะ แถวยาวนะคะ ในมือก็จะมีต้นไม้นะคะต้นพริกต้นมะละกอนะคะ ต้นดอกแคนะคะ โอ้ย คึกคักใหญ่เลยนะคะ ทางนี้ก็เป็นโรงทานไอศครีมนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าแถวกินไอศครีมก่อนเนาะ
ไอศครีม กินอันนี้
ขนมจีนแล้วก็ไอศครีมนะคะ นี่
แม่เพิ่นน่ะ ไม่จังแล้วก็ไป
ไปซอยแล้ว
ได้เท่าไหร่
ได้กาแฟ
โอ้ถูกต้องอันนั้น ได้กาแฟได้กาแฟ
ได้กาแฟแล้วก็ได้ผ้าขนหนู
โอ้ดีแล้วนะเว้ยคนได้กระตาก แท้ก็ดี
ขนมจีนก็น่าอร่อยนะคะ โอ้ สิได้กินบ่เนาะ ไอติมเฮานี่สิได้กินบ่เนาะ
โอ้กินมาได้แล้วครับ
มาแถวแถวไม่ ป้าขนมจีนน่ากินจังเลย
น้ำมันแซ่บได้ แซ่บแซ่บ โฆษณาว่าแซ่บไปมาชิมเนาะ แจกว่าแซ่บได้ค่ะ
อืม
น้ำครับน้ำครับน้ำครับ
น้ำก็มาเสิร์ฟนะคะ
ไม่ละเจ
จ้า
เอาผักเลยค่ะ
จ้า
ทำเลยค่ะ
กินด้วยชาเขียว
ขนมจีนนะคะ ตอนนี้กินไอติมแล้วก็มาเข้าแถวขนมจีนนะคะ
ครับ ขอประกาศรายนามนะครับพ่อแม่พี่น้องเรา
อืม
มา ร่วมบุญร่วมทานอยู่
ขอแน่ถุงขอแน่อันหูนึง
นำกองอำนวยการ
ขนมจีนน่ากินมากเลย
นะครับ ประกาศนะครับ การ
น้ำครับน้ำครับ
คุณป้าแสงคำเชื้อแข็ง
ตามนี้ไป มีอยู่กับพ่อเก่ง
พร้อมครอบครัว
น้ำครับน้ำน้ำ
100 บาท
หาเขาเยอะค่ะ
ป้าเทียนพิมพ์ธรรม พร้อมครอบครัว200 บาท
ได้แล้วค่ะ
ป้าสุธรรมทินี
ขนมจีน ขาไก่
อร่อยมาก
อร่อยมากมาจาก
หนองชัย
กล้วยเบือกครับ
ห้วยเบือกของเรานะคะ
เจมมาดามกล้วย
เจ๊มาดามกล้วยนะคะขอบคุณนะคะ
200 บาท
ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
นาง ศรีสุขพา พร้อมครอบครัว
ดูทุกคนนะคะ เต็มไม้เต็มมือนะคะ
นางเพชรเชื้อบริบูรณ์
เพราะว่าหิ้วต้นไม้ไปปลูกด้วยนะคะเนาะ
พร้อมครอบครัว 20 บาท
หิ้วต้นไม้ไปปลูกด้วยนะคะมะละกอหรือว่า
ลุงดลเชื้อคำแข็งพร้อมครอบครัว100
อะไร
บาทผอ.สุมินดาโคตรพัฒน์ พร้อมครอบครัว200 บาท
มาดูทางนี้นะคะ
นางสาวศิริลักษณ์ โคตรพัฒน์พร้อมครอบครัว100 บาทนางสาว
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝาก FC นะคะชมคลิปย้อนหลังให้แม่ดาสัก5 นาทีด้วยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คือบุญบ้านบุญประจำปีเนาะก็มีโรงทานเยอะแยะนะคะแล้วมาหลายๆที่นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ ฝากเสื้อองค์ปู่ฟ้าลิขิตนะคะ ใส่สงกรานต์ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ แขนยาวคอปก299นะคะ แขนสั้น คอกลม199นะคะ ขอบคุณค่ะ